ครับพวกมันลงมามีแต่จ่าฝูงยังไงครับ อ๋อตัว มันหิวอะครับ โอ้ หิวอะฮะนะ ครับ มัน มันไปพ่อมาครับผม ถ้าจะหิวแล้วครับ ถ้านี่ โอ้โหตัวใหญ่ขนาดเลย จ่าฝูงครับลิงทะเลครับ ถ้าจะหิวเห็นหมาวะเลย ระวังมันเอาของกินไปนะพี่ ทั้งกระต่ายมันหิว ก็ห้องนี้จะเป็นลิงขโมยครับพวกนี้ ไปแล้วครับเพิ่งมันจะเป็นลักของเขาครับมัน มันลงไปเล่นน้ำทะเลครับมันไปแล้วครับนะครับ มาเลี้ยครับผมว่า ครับว่ามันจะ ไปเอา อย่างเขาผมว่าแล้วว่า เฮ้ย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 กระเป๋ากระเป๋า โอ้ย ไปแล้วครับมันเอากระเป๋าขึ้นไปแล้วคน ผมพาไปเบิ่งครับ โอ้ขาเอ้ย เอากระเป๋าลงให้เขาขาเนี่ยโอ้ขโมยกระเป๋าฝรั่ง นายกระเป๋าฝรั่งแล้วครับเฮ้ย โอ้ มาข้าเนี่ย โอเค ไป อืม เอาฝรั่ง มันจะไป <laughs> โอเค อ่า มันจะขโมยของเขาครับผม เพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ร้านกาแฟนี่ครับมัน ลงมากับ เมียนะเมื่อกี้เนี่ย อู้ฝรั่งมันไปนั่งอยู่ร้านกาแฟกับเมียเพิ่นครับ บัดนี้ <laughs> มันหิวครับมันลงมาจากภูลูกพุ่นครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ อู้ภูภูลูกข้างหลังครับ ภูหน่วยพุ่นครับ มันหิวครับมาลงมาแล่นใส่กระเป๋าเขาเลยครับ โอ้สวัสดีครับผม
อย่าให้มันลักมาดึงเลขนะ